สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้จินาขอนำเสนอคลิปเด็ดประเด็นร้อนมาแรงแซงโค้งก็เรื่องของซาร่ามาเปิดเผยที่แรกในคุยแซบโชว์ว่าตนมีลูกสาวอีกคนหนึ่งชื่อเอมิลี่อายุได้สองเดือนพ่อคือวาดิมนายแบบชาวรัสเซีย ค่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าวันนี้ไม่มีข่าวไหนที่จะดังเท่ากับข่าวซาร่า คาซิงกินีอีกแล้วเธอมีชื่อจริงว่าซาร่า คาซิงกินีชื่อเล่นน้ำตาลเกิด สิบสี่ เมษายน สองห้าสามศูนย์ เกิดที่อิตาลีจบจากโรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพหลักสูตรอินเตอร์มี ไอ จี ชื่อซาร่า คาซิงกินีเธอมีพ่อเป็นชาวอิตาลีถือได้ว่าเธอเป็นเน็ตไอดอลรุ่นแรกๆของไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เรามาย้อนกันที่รายการโหนกระแสเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสาม โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์ซาร่าเกี่ยวกับกรณีที่ไมค์ พิรัชต์ได้ยื่นต่อศาลต้องการมีสิทธิ์ร่วมกันในการปกครองบุตรนั้น ซาร่าก็ได้เปิดเผยว่าตนแยกกันอยู่ประมาณหกปีแล้วกับไมค์ตั้งแต่เริ่มท้องน้องแม็กเวลแล้วที่ตนอยู่คอนโดที่กรุงเทพที่ไมค์จัดให้นั้นบอกว่าเพื่อให้ไมค์สะดวกเวลาจะเจอลูกและเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ยไมค์ยังไม่ดูแลลูกหลังจากตกลงกันได้แล้วไมค์ก็ได้มาร่วมดูแลบุตรตอนนี้ไมค์ไปร้องต่อศาลต้องการดูแลบุตรเองต้องการการรับรองเป็นบุตรโดยชอบธรรมทางกฎหมายแต่ซาร่าก็ได้กล่าวว่า ตนกับไมค์เคยมีปัญหาเรื่องนี้แล้วเมื่อห้าปีที่แล้วและบอกว่าไมค์ไม่เคยขอการรับรองเป็นบุตรเลย แต่มาวันนี้เมื่อไมค์ต้องการรับรองบุตรที่ตนไม่ยอมเพราะว่าไมค์ไปฟ้องศาลและบอกว่าไมค์ขอรับรองบุตรหลังจากลดคุณภาพชีวิตบุตรตนจึงไม่ยอมและคิดว่าตนจะดูแลเองดีกว่าถ้าจะให้คุณภาพชีวิตลูกแย่ลง ไมค์จะมีการเขียนแจ้งค่าใช้จ่ายของลูกอย่างละเอียดรวมกันเป็นปีว่าเขาได้ใช้จ่ายเพื่อลูกเป็นล้านค่าเทอมแปดแสนซาร่าบอกว่าตัวเลขที่เขียนเกินจริงโดยแจ้งว่า ปีแรกแค่ห้าแสนปีที่สองหกแสนปีที่สามเจ็ดแสนและยังแจ้งอีกว่าไมค์สารภาพกับตนว่าจ่ายค่าคอนโดแพงๆต่อไปไม่ไหว เพราะเศรษฐกิจตกต่ำลง และบอกให้ตนไปอยู่บ้านเช่าราคาแค่ สี่พัน และตนคิดว่ากลับไปอยู่ภูเก็ตดีกว่า เพราะทนอยู่บ้าน ยี่สิบสอง ตารางเมตรไม่ไหว เพราะตนมีบ้านที่ภูเก็ตที่สามารถอยู่ได้อย่างสบาย ส่วนเรื่องโรงเรียนก็ลดให้อยู่ที่ปีละแสน แต่ตนไม่ยอม และยังบอกว่าตนสามารถดูแลลูกเองได้ โดยจ่ายค่าเทอมเองในราคาเดิม โดยตนจ่ายเองได้ไม่ต้องรบกวนไมค์ แต่ที่ไมค์ยื่นคำร้องขอเป็นพ่อนั้น ซาร่าไม่ยอม เพราะจะมีความยากลำบากในการตัดสินใจเรื่องลูก จากนั้นคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามมาอีกว่า ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ที่ได้ข่าวว่าไมค์ไม่ได้เจอลูกมาหกเดือนนั้น ซาร่าก็บอกว่าเพิ่งเจอกันเองเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนวันเกิดน้องแม็กเวล แต่ทางไมค์ก็บอกว่าซาร่าพาลูกหนีมีความยากลำบากมากเวลาจะเจอลูก ซาร่าก็ได้อธิบายว่าปกติวันเกิดลูกจะมีการฉลองล่วงหน้าก่อนที่กรุงเทพ จากนั้นจะฉลองจริงที่ภูเก็ต หลังจากสัมภาษณ์ซาร่าไปแล้วเมื่อวันที่ สิบหก เดือนกันยายนที่ผ่านมา แล้วรายการโหนกระแสก็ยังได้สัมภาษณ์ไมค์ในอีกวันหนึ่งคือวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ไมค์ เปิดเผยว่าไม่อยากให้ซาร่ามาเพราะกลัวจะทะเลาะออกสื่อถ้ามีอะไรให้คุยกันในศาลและบอกว่าไม่เจอซาร่ามาเป็นปีแล้ว สาเหตุในการยื่นขอรับรองบุตร เกิดจากตนเห็นลูกมีความเปลี่ยนแปลงไปโดยเหมือนกลัวและเกรงตอนโทรหาลูกจะคุยกันดีๆหลังจากนั้นอีกวันลูกบอกไม่รักแดดดีแล้วพอวันเกิดลูกก็โดนหลอกไม่ให้เจอถูกสับขาหลอกจะกลับอีกวันแต่บอกจะกลับวันนี้เมื่อเจอเรื่องแบบนี้ทำให้ตนทนไม่ได้จึงฟ้องศาลเพื่อขอมีส่วนร่วมในการปกครองเด็กส่วนเรื่องที่ซาร่าบอกว่าตนไม่ชอบที่ไมค์ลดคุณภาพชีวิตลูกนั้นไมค์ก็ได้ให้คำตอบว่าคุณภาพชีวิตตัดสินด้วยราคาห้องหรือตัดสินด้วยราคาเงินหรือและบอกว่าของตนพยายามหาห้องที่ดีแต่ราคาถูกไม่ดีกว่าหรือและคุยเรื่องโรงเรียนของลูกด้วยตนพยายามหาโรงเรียนดีๆให้ลูกช่วงโควิดทุกคนก็รู้ว่าเศรษฐกิจแย่ตัวเองก็เจอเหตุการณ์ที่เศรษฐกิจแย่เหมือนกัน ตัวเองก็จำเป็นที่จะต้องลดเช่นกันเพราะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะมากและบอกว่าตนจ่ายทุกอย่างตั้งแต่ลูกคลอดออกมาและให้ฝ่ายบัญชีทำรายจ่ายออกมาโดยทำอย่างละเอียดและบอกว่าเด็กไม่จำเป็นต้องสอนให้สุรุ่ยสุร่ายและไมค์บอกว่าตนจ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องตรวจ ดี เอ็น เอ นั้น เพื่อเป็นการยืนยันและเคลียร์เป็นความยินยอมทั้งสองฝ่ายมีเพจดอกจิก ว่าซาร่าคบซ้อนมาตลอดเลยทำให้ต้องการตรวจ ดี เอ็น เอ นั้นไมค์ก็ให้คำตอบว่า ไม่ขอตอบเพราะกลัวเอฟเฟกต์ออกมาไม่ดี ส่วนเรื่องห้องที่ตัดไฟนั้น เพราะตนเห็นว่ามีคนแปลกหน้าเข้าไปในห้อง ส่วนเรื่องซาร่าท้องไมค์ไม่ขอพูดถึง สรุปเรื่องนี้คุณหนุ่มกรรชัยบอกว่าตนนั้นเป็นบุตรที่พ่อไม่ได้จดรับรองบุตร ทำให้ตนเป็นบุตรนอกสมรส และไม่เห็นด้วยเพราะทำให้บุตรหมดสิทธิ์ในพินัยกรรม ถ้าไมค์ไปมีบุตรกับภรรยาในสมรสในอนาคต ทั้งนี้มีคนพูดถึงฝ่ายหญิงว่าเอาเงินแฟนเก่ามาเลี้ยงแฟนใหม่กันหนาหูเลยค่ะ และชาวเน็ตก็เชื่อว่าซาร่าพยายามกีดกันลูก สุดท้ายแล้วล่าสุดไมค์ก็ได้โพสต์ใน ไอ จี ว่าตนขอถอนฟ้อง เพราะที่ฟ้องนั้นเพราะตนเสียใจที่ตนเป็นแค่พ่อที่จ่ายเงินอย่างเดียว ไม่มีสิทธิ์ปกครองบุตรและต้องการพบบุตรบ้างไม่ใช่ถูกกีดกันเหมือนที่ผ่านมา จนทำให้เรื่องบานปลายและอาจมีผลกระทบต่อลูก ในเมื่อฝ่ายมารดาของลูกตัดสินใจและเลือกทุกอย่างเองโดยไม่ปรึกษากัน ตนก็ไม่ขอก้าวก่ายในส่วนนั้น และเคารพในการตัดสินใจตรงนั้น และตนขอเก็บเงินเข้าบัญชีให้ลูกของตนเพียงคนเดียวเท่านั้น จากน้ำพักน้ำแรงของตน และจะมอบให้ลูกเมื่อบรรลุนิติภาวะ และไมค์หวังว่าแม็กจะเข้าใจตนเมื่อลูกโตขึ้น และย้ำว่าที่ตรงนี้เป็นของพี่แม็กซ์เสมอ ในส่วนของซาร่าได้ออกมายกเลิกข้อเรียกร้อง หก ข้อที่ให้ไมค์ทำเพื่อลูก โดยเปิดเผยในรายการคุยแซ่บโชว์ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม โดยเผยว่าที่ทำไปกลัวถูกพรากลูกไป และยังถามว่าผิดด้วยหรือที่ตนอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่าตน และซาร่าเคารพในการตัดสินใจของไมค์ ถ้ามีอะไรคืบหน้าในเรื่องข่าวสารอัปเดต เราจะอัปเดตมาเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ